ยกพี่ดู ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้ว เอ้ย ไปเรียกพี่มาเล่นด้วยไป ไปเลยไป เบิ้งเจ้าเบิ้งบุกเลย บุกเลยเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งสองคนนั่น ที่ไปเอิ้นอ้ายเด้อนะ เจ้าเบิ้ง นิสามาเล่นกับยายอยู่บึงกาฬ <laughs> มาจ้า มาถึงต้นไม้นี่นะ พี่อยู่ทางนี้ พี่อยู่หลังนะ พี่ ถ้ากันมาซองหาพี่ อยู่หลังนู่น นี่พี่อยู่นี่ พี่อยู่หลังนี้มา เต้น ไหนเรียกพี่ดินู่นไปเรียกพี่อยู่ในบ้านนะ พี่อยู่ในบ้าน พี่อยู่ในบ้านไปเรียกสินี่ไปยืนอยู่หน้าบ้านนะไปนั่นไปเดินอยู่ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็เอามือกวักพี่หน่อย มามามาเอามือกวักเอามือกวักมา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 พี่เรียกก่อนเรียกก่อน เรียกพี่ก่อนนั่นนั่นเลย <laughs> มือหน่อยๆมามามา มามา ดูน้องเพชร ฮั่น ฮั่น ไปควักเอาไอ้ สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนสวัสดีแล้วก็ เรียกมา มาเรียกพี่มา พี่มาเล่น <laughs> ทำไมพี่ไม่ไปโรงเรียน อาย มาเรียกพี่มานี่ พี่มา พี่มา แม่บุกหอนในบ้านเป็นไหนบ่ญาติเลยมึงเจ้าเบิง ป้าสวัสดีจ้าคุณป้าคุณน้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน ไปแล้วพี่น้อง แต่น้องเพชรน่ะกลับ น้องพลอยหอดบ้านเลยมึงเจ้าเบิ้ง ขออนุญาตพี่หรือยังเข้าบ้านพี่อ่ะ ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตก่อน
ไปมาเล่นกับน้องไหม
มาเล่นกับน้องไหม
มาสิออกมา เก็บจุกด้วยอายน้อง
อ๋อคนยังดูดจุกกี่เตะ ซื้อยังก่อน
ชื่อชัน น้องชันค่ะ
น้องชันโอ้ยมาแล้วมาอีกคนนึงละมาโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วของมาเร็ว
มาแล้ว ฮะฮะฮะ
เขินอะไรอ่ะ
ฮะหนูสวัสดีจ้ายัง น้องเพชรสวัสดีจ้าก่อนลูกน้องเพชรสวัสดีจ้าคุณน้าก่อนเออเรียกอยู่แต่ว่าสวัสดีจ้าคุณน้าก่อน น้องเพชร น้องเพชร จอมยุทธ
ไป
โนโนโน มา สวัสดีค่ะก่อนอู้รองเท้าไม่ถอดมา ออกมาออกมา
ไปเล่นสไลเดอร์
พี่พลอยออกมา
ไปเล่นสไลเดอร์ไป
พี่พลอยพี่พลอยโน พี่พลอยออกมา มาเอาน้องออกมาเอาน้องออกมาก่อน โนโนโนวายแม่เป้าแม่เป้ากับแก่กับแก่
โอ้ยมาดูก่อนมาดูก่อนมาเร็ว
กับแก่กับแก่ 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 วาย วาย พี่พลอยพี่พลอย
ไปไปไป
พี่พลอยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง นั่นนั่นนั่น
ไปพี่ไปเล่นด้วยเออ
มามามา
เปิดการ์ตูนไง
โอ้โอ้ฮ่าฮ่าฮ่านั่นนั่นนั่นดูไหนนั่น
เปิดการ์ตูนไง
นั่นดูนั่นเห็นไหมปิดประตู
ไปไป ไปไป ไป
ไปพี่ไปเล่นด้วยไป
ไปเล่นกับน้องด้วย
พี่ซันไปเล่นด้วยมามามา
ไป
บาทเลย
เอาอะไรไปด้วยเอา
มา
รถไปไหมเอารถไปเล่นกับน้องไหมเดี๋ยวป้าเอารถให้นะ โอ้เอากับน้องสิ
เอาให้น้องไอพี่ พี่เอาหน่อยพี่เอาหน่อย
พี่ยังเขินอยู่อ่ะ
เอ้ยเขิน
แต่พี่เอารถให้ เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยลูกอยาก่ได้อะไรเอาเลยหยิบเอา
แม เออ
นี่
เออ
เย้
เขินอยู่
เย้
จอมยุทธมึงจอมยุทธมึงเจ้าว่า
เก่งจังเลย
เคยเล่นน้ำอ้ายก็เล่น ก็เลยเอิ้น พี่เพิ่นเหลียวเห็นเพิ่นว่าอ้ายอ้าย อ้ายอ้าย โอ้รถติลูก รถมีตาไหม โอ้มันออกไหมอ่ะ มันวิ่งได้ไหม
เอาไปเล่นสไลเดอร์ไหมเอาไปเล่นสไลเดอร์ไหมเอาไปให้น้องเล่นด้วยไหม
วิ่งได้ วิ่งได้ เล่นได้
เอาไปไหม
เออวิ่งได้
อันนี้ทากันยุงไม่มียุงแล้วตรงนี้น่ะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยทา ซันน้องเอาให้นะเอากับน้องสิ
น้องเอาให้น้องเอาให้ลูกเอากับน้องหน่อย
โอเค
โอเค
ว้าว
<laughs>
รถไม่มีหน้า
อันนี้สีอะไร
สี
อันนี้
ฟ้า
สีฟ้าแล้วคันนี้สีอะไร
สีแดง
โอ้สีแดง นี่รถมันวิ่งอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่ดูยายทำให้นะ รถมันจะวิ่ง เอ้ย เอ้ย ดูนะดูนะดูนะ เอ้ยอ้าว
รองเท้าไหม ไปไหมไปเดินเล่นสไลเดอร์ไหม ไปไหมเล่นหินไหม เอาไหมเอารถไปเล่นไหม โอเคเดี๋ยวป้าเอารถเผื่อน้องด้วยนะ นั่งรอนะ
ฮะ
รอนี่มันพัง
เหลือคันเดียวอีกอันนี้คันหนึ่ง นี่คันหนึ่งเครื่องบินมาแล้วลูก เครื่องบินมาแล้ว มาเล่นกับพี่ซัน พี่ซันพาไปว่ายน้ำตอนนั้น ไหนอะไรลูก ไหน อ๋อรถนี่มันมีล้อไหมอ่ะมี มันพังอ๋อมันล้อเบี้ยว มันหักไปแล้ว
ไปเอาไปเผื่อน้องด้วย
น็อตมันไม่เหลือแล้วมันพังแล้ว โอ้จ้าเอาก่อนนะจ้าก่อนลูก โอ้ยจ้าแต่ปาก
เอาอันนี้ของลูก
เอาดีจ้าด้วย โอ้
ไป
โอ้โหหลายคันเลย
ไปเล่นอยู่สไลเดอร์เลย
ไปเล่นเอาไป เล่นคนละคันไป
ไป
ไป
เอาไปหมดนี่ นี่ไงดู มันลื่น ไป
ถอย ไปเอาคนละคัน เอาคนละคันนะลูกนะ ไปวิ่งเอา ไปเอาไปเล่นมาไปเล่นมา นานมาทางนี้ พี่พลอยพี่เพชร น้องเพชร น้องเพชรไปก่อน น้องเพชรไปเล่นก่อนไปเล่นไป ไปนู่นไปหาพี่ก่อน พี่ไปแล้วนู่น ไปเอามาจนได้ นี่ไงของหนูอ่ะ เอาหงายท้องเลย เอาไหม นู่นไงนู่นไงหุ่นนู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 ่นพี่ซันพาเล่นอยู่นู่น